ชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผู้ชมครับมาติดตามรายการรวยหุ้นรวยลงทุนนะครับเรามีเรื่องราวของการลงทุนที่น่าสนใจมาฝากกันเป็นประจำวันนี้วันศุกร์นะครับเดี๋ยวจะพูดคุยกันเพื่อหาทางในการลงทุนนะครับช่วงนี้ตลาดหุ้นไทยค่อนข้างจะสดใสทีเดียว เริ่มต้นรายการนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูตลาดหุ้นไทยกันหน่อยตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะครับอาจจะผันผวนบ้างในช่วงต้นต้นปีแต่หลังๆมานี้ตลาดหุ้นไทยค่อนข้างแข็งแรงนะครับวันนี้ดัชนีหุ้นไทยก็บวกขึ้นมาได้อีก แปดจุดห้าสี่ จุดในช่วงเช้าวันนี้ครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด จุดแล้วนะครับยังลุ้นต่อได้หรือเปล่าทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย หรือเปล่าอันนี้น่าสนใจทีเดียวส่วนราคาน้ำมันนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็ดูเหมือนว่ามีลักษณะของการขยับขึ้นมาเรื่อยๆอาจจะย่อบ้างในบางวันนะครับเพียงแต่ว่าลักษณะของการขยับขึ้นเนี่ยก็เป็น sideway up มาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับราคาน้ำมันที่สหรัฐกับยุโรปเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวขึ้นกราฟิกให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันดูนะครับเมื่อวานนี้ทางฝั่งอเมริกาบวกไป สิบเก้า เซนต์ต่อบาร์เรล ยุโรปนะครับราคาน้ำมันดิบเบรนท์บวกขึ้นมา เก้า เซนต์ต่อบาร์เรลนะครับส่วนทองคำช่วงนี้คึกคักเหลือเกินนะครับราคาทองคำขึ้นมาทำสถิติสูงสุดในรอบหลายเดือนนะครับวันนี้ราคาทองบ้านเราขายปลีกบวกขึ้นมาอีก สองร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับตอนนี้ทองรูปพรรณก็ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย แล้วส่วนทองแท่งนะครับก็ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปพูดคุยกันกับคุณนครจากบล.ไอร่านะครับช่วงนี้เราควรจะลงทุนในตลาดหุ้นไทยอย่างไรต้องเพิ่มความระมัดระวังแล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่าดัชนีก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะอันนี้น่าสนใจทีเดียวเดี๋ยวไปคุยกันครับ
พ่อครับ
หืม
ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
อ๋อ
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำ แหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
สมุดบัญชีธนาคารใครว่าต้องเป็นเล่ม จะแบบนี้ หรือแบบนี้ หรือไม่ต้องมี คุณเลือกได้ เอส ซี บี e-Passbook อิสระของบัญชียุคใหม่ ไม่ต้องพกสมุดบัญชี ก็ทำทุกอย่างได้เหมือนเดิม สบาย เปิดบัญชียุคใหม่ที่ไทยพาณิชย์
เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับว่านักวิเคราะห์ของเราจะประเมินภาพของตลาดอย่างไรบ้าง ช่วงนี้อาจจะมีอีกหลายปัจจัยที่เราต้องติดตามนะครับ อย่างเช่นการประชุมของธนาคารกลางหลายประเทศ วันนี้เราคุยกันกับคุณนคร คลศรีชัยนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่การตลาดของบล.ไอร่าครับพี่นครสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ช่วงนี้ตลาดหุ้นสดใสทีเดียวนะครับ ขึ้นมาต่อเนื่องเลยนะฮะ
ก็ ร้อยกว่าจุดแล้วมั้ง
นั่นน่ะสิครับ
ตั้งแต่ ตอนต้นต้นปีที่เราคุยกันว่าตลาดลงไปทดสอบแถว
ครับ
พัน พันสองร้อยปลายๆ
อ่าใช่
นะ แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วเราก็คุยกันว่าถ้าผ่านหนึ่งสามสี่กว่าก็น่าจะไปแถวๆหนึ่งสามเจ็ดกว่าหนึ่งสามแปดศูนย์
เนี่ยตอนนี้มาแล้วครับหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ
มาแล้วมาแล้ว
กว่าแล้วฮะ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเราเริ่มมองว่าเอ๊ะมันจะมีโอกาสขยับลงหรือเปล่า หรือว่าตอนนี้ยังมีปัจจัยอะไรที่จะเข้ามาหนุนตลาดหุ้นต่อ เพราะว่าหลายธนาคารกลางก็แว่วๆว่าจะประชุมกันเพื่อหาทางกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่ม
อย่างที่อย่างที่ผมเรียนให้ทราบคราวที่แล้วคือว่าการที่ บี โอ เจ เนี่ย
ครับ
นะใช้นโยบายติดลบเนี่ย
อืม
นะฮะก็แสดงว่าเศรษฐกิจเนี่ย real sector เนี่ยมันไม่ดี
ครับ
นะฮะแต่ถ้านโยบายอย่างนี้ออกมาแล้วมันก็จะมีผลทำให้ นโยบายในเรื่องของสภาพคล่องเนี่ยที่จะทำให้สภาพคล่องในระบบเพื่อที่จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยก็คงจะมีทยอยทยอยเข้ามาเรื่อยๆ
อ่ะฮะ อืม
แต่ผลที่มันที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันคงใช้เวลานิดนึง
อืม
นะฮะทีนี้ ในรอบเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีอยู่สองปัจจัยหลักๆเลยที่ทำให้ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยนะปรับตัวสูงขึ้นนะฮะ
ครับ ครับ
อันแรกก็คงเป็นไม่หนีในเรื่องของราคาน้ำมัน
อ่ะฮะ
นะเดี๋ยวเรามาดูกราฟกันดูนิดหนึ่งนะฮะ
ได้ครับ
อันที่สองจะเป็นในเรื่องของค่าเงินนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาดูให้ทั้งสองปัจจัยอันนี้เนี่ย
อืม
นะซึ่งเป็นทั้งปัจจัย ต่างประเทศนะฮะ
อืม
กับกึ่งๆปัจจัยภายในประเทศด้วยหรือต่างประเทศด้วยคือค่าเงินเนี่ยมันมันดูแล้วมันเป็นยังไง
อืม ครับ
นะฮะทีนี้เนี่ยผมอยากจะให้ดูตัวราคาน้ำมันนิดนึงนะฮะ อย่างที่เรียนให้ทราบว่าเคยไอตัวราคาน้ำมันเนี่ยนะฮะลงไปจุดต่ำสุดแถวแถว ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์แปดนะฮะเมื่อตอนเดือนมกรานะฮะ
ครับผม อืม
แล้วมาเดือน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 ที่ผ่านมาก็ลงไป ยี่สิบเก้าจุดเก้าศูนย์นะ
อ่ะฮะ
สัญญาณทางเทคนิคสองแท่งนี้เนี่ยสองเดือนนี้เนี่ยบอกว่าโอเคราคาน้ำมันเนี่ยโอกาสที่จะเห็นจุดต่ำสุดเนี่ย นะฮะ มันมีแล้วนะฮะเพราะว่าแถวแถวตรง
อ่า
แถวแถวตรงยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนี่ย
เออ
ผมก็ตีกรอบใช่ไหมจะเห็นว่าโอเคมันมีกรอบเส้น
ครับ ครับ
เส้นแนวโน้มขาลงนะฮะกรอบล่างก็กับกรอบบน
อืม อันนี้พี่นครบอกเรามานานแล้ว ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาบอกว่าตอนมันขึ้นแล้วก็มาบอกนะครับ
ใช่ ครับ
ถ้าใครติดตามรายการเราจะรู้ว่าคุณนครมองว่าน้ำมันมีโอกาสลุ้นขึ้น
ครับ ครับทีนี้เนี่ยพอลุ้นขึ้นสักพักนึงเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าโอเคมันคงไม่
มาสักพักหนึ่งแล้ว
มันจะมันคงไม่ shooting ไปทีเดียวแต่เพราะว่ามันต้องรอตัวเรื่อง
ครับ
demand ของ supply เนี่ยให้มัน
อืม
balance กัน
อืม
นะฮะนี่คือในเชิง fundamental ของน้ำมัน
ครับ
ส่วนตัวเชิงเทคนิคเนี่ยเราจะเห็นว่าเส้นสีเขียวเนี่ยนะฮะก็คือเส้นห้าเดือนเนี่ย
ครับ
แถวแถว สามสิบแปดจุดสามห้าเนี่ยนะฮะ
อ่ะฮะ
ของเดือนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ สามสิบแปดจุ จุดสามห้า
อ่าฮะ
เดือนที่แล้วมันอยู่ที่ สี่สิบจุดแปดศูนย์
ครับ
ก็แสดงว่าโอเคมันวิ่งลงเนี่ยเฉลี่ยประมาณสักเดือนละสองเหรียญ
อ่า ใช่ครับ
ตรงนี้ก็หมายความว่าถ้าหมดเดือนนี้เนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยจะมีแนวต้านสำคัญอยู่แถวๆประมาณสักสามสิบหกกว่าๆสามสิบเจ็ดกว่าๆ
เออครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่จะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยพักตัวก่อน แล้วไซด์เวย์ออกข้างๆนะฮะ
อ๋อ อืม ยังไม่คิดว่าจะทะลุไปรอบนี้เลย
ผมคิดว่ายังนะใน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 เชิงการวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยเวลามันไปเจอแนวต้านสำคัญสำคัญเนี่ยมันต้องถอยกลับลงมาก่อน
ครับ
นะก็เลยมองว่าโอเคไอ้ปัจจัยราคาน้ำมันที่มันปรับสูงขึ้นมาเนี่ยในระยะประมาณสักโอเค
อืม
สองสาม อาทิตย์ข้างหน้าเนี่ย
ครับ
อาจจะแทนที่มันเป็นปัจจัยบวกที่ผ่านมามันอาจจะเป็นปัจจัยลบนิดๆละ
อืมอืม
นะฮะให้ราคาน้ำมันมันปรับตัวลงมา
ครับ
ซึ่งก็จะมีผลต่อตลาดหุ้น
อ่าเพราะหุ้นในกลุ่มพลังงานก็เยอะ
ใช่ครับนี่คือปัจจัยที่หนึ่งส่วนปัจจัยที่สองเนี่ยที่ที่อยากจะให้ดูก็คือตัวตัวค่าเงินนะฮะ
อืม ครับ
ตัวค่าเงินบาทเนี่ยนะฮะ
เป็นยังไงบ้างเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ค่าเงินบาทเนี่ยถ้าเราถ้าเราสังเกตเนี่ยนะค่าเงินบาทเนี่ยนะฮะ
อ่า
สัญญาณระยะเป็นเดือนเนี่ยนะฮะค่าเงินบาทเนี่ย
ครับ
มันแข็งอ่อนค่ามาตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่ปีหนึ่งสามแล้ว
อ่าอ่า
นะฮะและ
กราฟขึ้นคืออ่อนค่ามันอ่อนค่ามา
ใช่กราฟขึ้นก็อ่อนค่าแล้วก็ไปไปวิ่งไปทดสอบเส้นสองร้อยเดือนตอนนี้เนี่ยพักฐานละ
ชัดเจน ครับ ครับ
นะฮะ จุดที่สังเกตก็คือว่า เส้นค่าเฉลี่ยสิบเดือนเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสี่เก้า
ครับ
สี่เก้าแปด นะฮะแล้วตอนนี้เนี่ย ราคาเงินบาทเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสามเจ็ด
อ่าฮะ
นะฮะ ฉันมองแนวโน้มสั้นๆเนี่ย
ครับ
มีโอกาสที่ค่าเงินบาทเนี่ยอาจจะแข็งค่าขึ้นไปจนถึง สามสิบสี่จุดเจ็ด กว่าก็ได้ในกรอบตรงนี้นะฮะ
อ่า โอ้
นะซึ่งอันนี้เนี่ย ถ้ามาดูชัดๆอีกนิดนึงเราก็จะเห็นว่า มันมีโอกาสที่ค่าเงินบาทเนี่ยวิ่งอยู่ในกรอบ
อืมอืม ครับ
ในในกรอบนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ก็คือไปแถวๆ สามสิบสี่จุดเจ็ดแปด ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นปัจจัยบวก
ครับ
ต่อเงินทุนไหลเข้า
อ่าเงินบาทแข็งหุ้นน่าจะดี
ใช่หุ้นน่าจะดี
อืมครับ
นะครับทีนี้พอพอดูสองพอดูสอง factor นี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็มาดูตัว ตลาดหุ้นนิดนึงนะฮะ
ครับ
ตลาดหุ้นเนี่ยนะฮะ วันนี้เราเห็นขึ้นไปถึง หนึ่งสามแปดแปดจุดสามศูนย์
อ่าฮะ
นะฮะ แล้วก็เส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยห้าวันสิบวัน โทษนะห้า ห้า ห้า ห้าสัปดาห์สิบสัปดาห์เรียงตัวกัน
ครับ
นะฮะ นี่คือกราฟรายสัปดาห์แต่เส้นที่ผมจะจะให้เห็นก็คือว่าเส้นนี้เนี่ยนะฮะ นะฮะเส้นนี้เนี่ยนะฮะ
อ่าฮะ
เป็นเส้น neckline ที่รอบที่แล้วเนี่ย ตลาดเนี่ยหลุดลงมาลงมาจากนี้แล้วขึ้นไปนี้แล้วหลุดลงมา
อ่า ครับ ครับครับ
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นแนวต้าน
เป็นจุดสำคัญเลย
จุดสำคัญก็คือแถวแถวหนึ่งสามแปดแปดเนี่ยนะฮะตลาดเนี่ย
ครับ
จะมีแนวต้านที่ที่ค่อนข้างจะสำคัญ
อ่า
นะฮะ
ใกล้มากแล้วนะครับตรงนี้
ขณะเดียวกัน ก็ใกล้มากแล้วฮะแล้วขนาด อาร์ เอส ไอ มันก็ขึ้นมาห้าสิบหกนะฮะนี่คือราย
ครับ
week
ครับ
นะตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าโอเคระยะระยะกลางๆเนี่ยมันเสีย
อืม
มันไม่เสียนะระยะกลางมันเริ่มมันเริ่มดูดีแต่ถ้าไปดูลึกๆอีกทีนึงเนี่ยเราไปดูรายรายราย
ครับ อ่าฮะ
day เนี่ยนะฮะ
อ่า
เราจะเริ่มเห็นว่า แถวแถวตรงดัชนีที่ผมพูดถึงเนี่ย
ครับผม
นะฮะ มันมีเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย สัปดาห์โทษนะสองร้อย
อืม
สอง สองร้อยวัน
สองร้อยวัน ครับ
นะ กดอยู่ด้วยนะฮะตรงยึดแถวๆตรงนี้
คือในระยะสั้นเนี่ยหุ้นไทยขึ้นมาเร็วมากจนจนคุณคุณนครมองว่าอาจจะต้องพักบ้าง
ถูกต้องนะฮะ
แต่ภาพระยะกลางเนี่ยยังไม่เสีย
ภาพระยะกลางยังไม่เสียนะฮะเป็นประเด็นที่อยากจะบอกคือว่าโอเคเรามาดูว่าโอเคมันเร็วมากยังไงก็คือเราจะสังเกตเห็นว่าตัว
อืม
อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันขึ้นมาแถวๆเจ็ดสิบห้าแล้ว
ครับ
นะพอขึ้นมาเจ็ดสิบห้าเนี่ยเมื่อตลาดเอ้ยมีคนซื้อมากเกินไป
อืม
ฉันอาจจะต้องถอยพักตัวลงมา
อืม
นะฉะนั้นดูว่าโอเค ถอยลงมาแล้วเนี่ยตรงไหนจะเป็นแนวรับเนี่ยผมก็อยากจะให้ดูเส้นนะเส้นเส้นเส้น
ครับ
downtrend ที่มันกดอยู่นะแล้วมันทะลุขึ้นมาเนี่ยนะ
อ่าฮะ
ก็คือแถวๆสักหนึ่งสามสามห้า หนึ่งสามสี่ศูนย์
อืม
นะถ้าตลาดกลับมาแถวๆหนึ่งสามสามห้าหรือหนึ่งสามสี่ศูนย์
ครับ ครับ
แล้วยืนอยู่
ครับ
แล้วสามารถตีนะปรับตัวสูงขึ้นไปทะลุหนึ่งสามแปดศูนย์หรือว่าหนึ่งสามสี่พันสี่ได้เนี่ยผมคิดว่านั่นแหละตลาดจะจบขาลง แต่ตอนนี้อาจจะเป็นในช่วงในช่วงของโอเค
อ๋อ
rally ปรับตัวขึ้น
ครับ
ในตลาดขาลง
อืม อืม
rally in bear market
คือตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าจะยังเป็นขาขึ้นแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง
ยังฮะยังไม่ชัดเจน
ตลาดต้องพิสูจน์ตัวเองอีก
ใช่ตอนนี้โอเคไปมาแถวแถวพันเกือบเกือบพันสี่รอปรับตัวลงมาแถวแถวหนึ่งสามสี่ศูนย์แล้วยืนอยู่
ครับ
นะ
อืม
แล้วกลับขึ้นไปใหม่ทะลุหนึ่งสามแปดศูนย์ หนึ่งสามเก้าศูนย์
อืม
ถึงตอนนั้นแหละผมคิดว่าตลาดเนี่ยจะเป็น bull market
อ๋อ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นกลยุทธ์อาจจะต้องต้องต้องลดพอร์ตมาบ้าง
นะฮะ ก็ บางตัวเนี่ยมันขึ้นมาเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่
นะที่ตัวหลายๆหลายๆบริษัทที่เรา
ตัวที่พี่เคยแนะนำนั่นแหละฮะ มันขึ้นมาเยอะมากแล้วฮะ
อ่าอย่างยกตัวอย่างอย่างสผตอนนั้นเราคุยกันแถวๆสี่สิบนะฮะสี่สิบกลางๆอ่าใช่ไหมแล้วก็โอเค
นั่นน่ะ สี่สิบกว่ากว่าใช่ครับ
recommend ให้ซื้อตอนนี้มันเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าๆนะฮะ
มันก็ควรจะต้องพักบ้างแล้ว
ก็ผมว่า เวลาคุณวิ่งนานๆคุณเหนื่อยไหม
เออมันก็ต้องพักหน่อย
ถูกต้องมันก็ต้องพักหน่อย
อ่ะเอาเป็นว่าใครมีกำไรตอนนี้เนี่ยนะครับทางคุณนครแนะนำอาจจะลดพอร์ตลงมาบ้าง
นะครับ
take profit ออกมาบ้างนะครับ แล้วตลาดกำลังรอพิสูจน์ตัวเองอยู่ว่าถ้าตรงนี้แถวๆ พันสามร้อยแปดสิบ ย่อลงมา หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ รับอยู่แล้วตลาดพยายามจะสู้กลับ อันนี้ก็เป็นสัญญาณในการเข้าซื้อรอบใหม่
ถูกต้อง
อืมครับแล้วเดี๋ยวถึงเวลามาว่ากันอีกทีว่าตรงนั้นเนี่ยจะซื้อตัวไหนกลุ่มไหนนะครับ
ถูกต้อง ใช่ฮะ
ส่วนคุณผู้ชมที่สนใจนะครับ ทางฝั่งของบล.ไอร่าเขามีการจัดงานสัมมนาอยู่เรื่อยๆนะครับ ท่านที่สนใจก็ไปร่วมงานกับเขาได้ เขาจะจัดหุ้นเด่นปีวอกกับไอร่าเลือกหุ้นให้เหมาะในช่วงที่ตลาดมีความผันผวนนะครับ ตลาดขึ้นมาเยอะแบบนี้ยังพอจะมีหุ้นลงทุนได้ไหม หรือว่าถ้าตลาดจะย่อลงไปเนี่ยควรจะไปรอซื้อหุ้นตัวไหนนะครับ งานเขาก็จะจัดวันเสาร์นี้นะครับ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกานะครับ จัดที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับ แต่โทรไปลงทะเบียนกันก่อนนะครับ ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด ถึง แปด นะครับ หรือเข้าไปดูที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอร่า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ย้ำเบอร์กันอีกทีโทรไปสอบถามรายละเอียดได้ แล้วก็ลงทะเบียนนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด นะครับ ถึง แปด ด้วยอ่ะเหลือเวลาสั้นๆอีกนิดเดียวครับ พี่นครมีอะไรอยากฝากให้กับนักลงทุนบ้างครับ สักหนึ่งนาทีช่วงสุดท้ายนี้
จริงๆอย่างที่เรียนให้ทราบก็คือว่า ตลาดเนี่ยนะฮะ ที่เราบอกว่าโอเคมีความผันผวนเนี่ยบางทีเนี่ย
ครับ
จังหวะที่มันขึ้นมาแรงๆเราจะมีความรู้สึกเฮ้ยอินไปกับมัน
อ่า
นะตามซื้อ
ไม่ขายยังไปไล่ซื้อตามอีกเออ
ถูกต้องนะฮะแต่อย่างที่บอกโอเคอย่างในอย่างในรายการนี้เนี่ย
ครับ
เราพยายามเสนอกราฟ
ครับ
นะ อย่างน้อยๆเนี่ยให้ให้น้ำให้ผู้ชมทางบ้านได้ได้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยมันมีศาสตร์
อืม
ศาสตร์อยู่ศาสตร์หนึ่งนะซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เรื่องอะไรเลย
อืม ครับ
นั่นมันเป็นเรื่องของตำราที่เราเรียนมา
อ่าเป็นสถิติ
สถิตินะฮะแล้วก็เป็นตำราทางเศรษฐศาสตร์นะเรื่องอุปสงค์อุปสอุปทาน
อืม ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าโอเคมาทำเป็นกราฟิก
อืม
ให้มันดู
ครับ
แล้วก็ดูว่าโอเคในอดีตเนี่ยมันเคยเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
นะแล้วเราก็เราก็เรียนรู้และตามกับมัน
ครับ
นะแล้วผมเชื่อว่าโอเคสิ่งที่ทางรายการนำเสนอเนี่ย ช่วยให้นักลงทุนเนี่ยนะฮะ ไม่ติดหุ้น
เออ
นะฮะแล้วรู้จักจังหวะที่จะซื้อรู้จักจังหวะที่จะขาย
ครับ ครับ
นะอันนี้ก็ต้องใช้เวลาศึกษาไปเรื่อยๆ
อืมคุณนครเองก็มีสอนเรื่องของการลงทุนด้วยการใช้กราฟทางเทคนิคอยู่เรื่อยๆนะครับวันนี้ขอบคุณคุณนครมากนะครับ
นะครับ ครับสวัสดีครับ
ครับหมดเวลาของรายการรวยหุ้นรวยลงทุนแล้วนะครับกลับมาติดตามได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ผมเฉลิมพรคุณนครและทีมงานของรายการนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขอเชิญ